ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราก็มาปล่อยสกุชชี่นะคะ ช่องทางการรับเงินนะคะ มีรับโอนธนาคาร Wallet แล้วก็รับเก็บเงินปลายทางนะคะ ค่าส่งลงทะเบียน 30 บาท EMS 50 แล้วก็ปลายทาง 60 บาทนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มดูอย่างแรกกันเลยนะ ราคาถูกมากนะคะ แล้วก็ของแรแบบเนี้ยเยอะมากนะ แนะนำเลยนะคะ ทุกคนใครชอบของแรอย่าพลาดคลิปนี้เลย ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูของปล่อยชิ้นแรกกันเลยนะคะ ราคาของแต่ละชิ้นเราก็จะขึ้นมาให้ตรงนี้นะคะ ให้ยึดราคาตรงนี้เป็นหลักนะทุกคน ก็สนใจสินค้าชิ้นไหนสามารถแคปรูปมาสั่งได้เลยนะคะ แล้วก็สามารถขอดูตำหนิเพิ่มเติมได้ทุกชิ้นเลยนะคะ ชิ้นแรกนะคะจะเป็นราคา 20 บาทนะคะ เริ่มต้นที่ราคา 20 บาทเนาะ อันนี้จะเป็นกุเดทามะนะคะ มีลายเส้น ต่อมานะคะอันนี้จะเป็นเต่าของ Mother Garden นะ แต่ว่าน้องไม่มีแพ็กเกจนะคะ ต่อมานี้จะเป็นอุนจินะคะ ชิ้นต่อมานี้เป็นส้มนะคะของ JDream สภาพคือมือหนึ่งเลยนะคะ ราคาถูกมาก ปกติราคาเริ่มต้นแบบ100กว่าบาทเลยนะมือหนึ่งอะ่ะ ต่อมานะคะอันนี้เป็นไอติมนะคะของ Squid Delete นะ อันนี้มี2ชิ้นนะคะ มีตำหนิทั้ง2ชิ้นเลยนะคะ เป็นของอเมริกานะทุกคน แล้วก็ต่อมานะคะ เป็นของ Squid Delete เหมือนกัน มีลายเส้นนะคะ2ชิ้นเลย นี่ ต่อมาอันนี้น่าจะเป็นไอติมหรือเปล่า นี่นะคะมีลายเส้น ชิ้นต่อมานี้เป็นกระต่ายนะคะ น่ารักมากเลย แล้วก็ต่อมานะคะนี้เป็นน้องหมาชิบะนะ มีแท็กมีของครบนะคะ แสงมันเยอะไปนิดนึงทุกคน ต่อมาเป็นราคา 30 บาทนะคะ อันแรกจะเป็น บานสนูปี้นะคะนี้หน้ามันลอกนะ ต่อมานะคะนี้เป็นราคา 35 บาทนะคะ ชิ้นแรกจะเป็น ยัมมี่นะคะ เป็นไอติมสตรอเบอรี่แบบนี้เลย จะเป็นลายนี้นะคะ แต่ว่าแบบมันหลอกแล้วก็นี่เพ้นท์นะคะ ต่อมาเป็นเค้กโลคุมะนะคะ ชิ้นต่อมานี้เป็นแฮมสเตอร์ไอบูมนะ ตำหนิโหดนะคะ ไปบีบเล่นได้ แล้วก็นี้เป็นหัวใจนะคะของไอบูม มีของครบนะตัวนี้ ต่อมาเป็นปลาวาฬมิลลี่นะคะ ตำหนิโหดมาก ต่อมาเป็นราคา 40 บาทนะคะ อย่างแรกจะเป็นกูเดทามะนะคะ น้องเป็นไข่ขี้เกียจนะ ด้านล่างจะมีลายเส้นนะคะนี่ ปี 2017 นะคะ ต่อมานี้จะเป็นพีชไอบูมนะ เป็นพีชจัมโบ้นะคะ นี่เลย มีของครบนะคะ นี่รุ่นเก่านะคะ อันนี้น่าจะเป็นแบบไซส์จัมโบ้รุ่นแรกเลยนะ เพราะปกติจะมีแต่แบบไซส์เล็กกับไซส์กลางนะคะ อันนี้ลายเส้นน้องตำหนิโหดนะคะ ขอดูตำหนิเพิ่มเติมได้นะ ต่อมานี้เป็นช้างเรนนี่นะคะ ชิ้นต่อมาเป็นแกะก้อนเมฆแบบนี้นะคะ ของ iBoom นะ แล้วก็ต่อมานะคะนี้จะเป็นของ คาเฟ่ดีเอ็นทั้งหมดเลยนะคะ มีแท็กมีของครบแบบทุกชิ้นเลยนะ นี่นะคะ อันแรกก็จะเป็นมาการองนะคะ มีแบบแท็กมีของครบเลย สโลว์มากนะคะ อันต่อมาก็จะเป็นมาการองสีม่วง ต่อมาจะเป็นมาการองสีเขียวนะคะ อันนี้เนื้อจะออกแน่นๆนิดหน่อยนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นไอติม ต่อมาเป็นโดนัทนะคะ นี่เลย ต่อมานะคะเป็นราคา 50 บาทนะคะ ชิ้นแรกจะเป็นกูเดทามะนะคะ นี่คืออ้วนมากเลยนะทุกคน ด้านล่างมีลายเส้นปี 2015 นะคะ มีของครบนะทุกคน นี่ ต่อมานะคะ อันนี้จะเป็นน้องหมาไอติมนะ นี่เลย เป็นของแวมโป้นะคะ ชิ้นต่อมาก็จะเป็นงานแท็กนะคะ งานแท็กมือหนึ่งนะทุกคนไม่มีตำหนิเลย อันแรกจะเป็นของ Toy Box Shop นะคะ เป็นน้องหมาโทโน่หรือเปล่า น่ารักมากนะคะ ชิ้นใหญ่ด้วย แล้วก็อันนี้เป็น Bonbon นะคะ เป็นของพี่ชาเนาะ นี่ ต่อมานี้เป็นบันคริสต์มาสนะคะ อันนี้แบบหายากแล้วนะ มือหนึ่งนะคะ ต่อมาเป็น Honey Toast นะคะ เป็นของซูมิโกะกุราชินะคะ เป็นหน้าบลูเบอร์รี่นะ ต่อมาจะเป็นสมูชี่นะคะ มี2แบบ แบบแรกจะเป็นขวดแบบสมูทตี้นะคะ จะมีขวดจิ๋วข้างในแล้วก็มีเป็นตัวสมูชี่นะ นี่เลย โอ้ อีกตัวหนึ่งนะคะจะเป็นมิลเชคนะ ก็จะเป็นขวดจิ๋วๆอยู่ข้างในนะคะ แล้วก็นี้เป็นตัวกระต่าย อันนี้จะมีใบคอลเลกชันด้วยนะทุกคน นี่นะคะ ยังไม่ได้แกะเลย แล้วก็ต่อมานะคะ อันนี้จะเป็นไดโนเสาร์นะคะ ของแบรนด์ว้าวนะ เป็นสีชมพูนะคะ ชิ้นใหญ่มาก นี่ ชิ้นใหญ่มาก ตำหนิเยอะนะคะ ก็ต่อมานะคะ อันนี้จะเป็น Peach iBloom Mini นะคะ รุ่นเก่านะ คือแบบอันนี้น่าจะประมาณ 6-7 ปีได้แล้วมั้ง แต่ตำหนิโหดนะคะ แบบอันเนี้ยมันขาดเลยนะ แต่ก็แบบซื้อไปเก็บได้นะคะ ถ้าใครตามหา บีบเล่นก็ได้นะคะ เพราะแบบมันรุ่นเก่าอ่ะทุกคนมันหายากมากจริงๆ ต่อมาเป็นขวดนมคิวตี้นะคะ อันนี้เป็นกระรอกนะคะ ของ Squishy Shop นะ นาทาชาเหรอ เนื้อดีมากนะคะตัวนี้ เหมือนแบบพูดคำว่าเนื้อดีทุกตัวเลยอะ อันนี้เป็นแมวนางเงือกนะคะ ลูน่า สภาพแบบผ่านศึกมาเยอะมาก ต่อมาเป็นตัวนี้นะคะ เป็นซูมิโกะกุราชินะ นี่เลย เอาน้องไปวางต่อกันแบบนี้คือน่ารักมาก เราไม่รู้จักชื่อน้องนะคะ ด้านล่างจะมีลายเส้นแบบนี้ ตัวนี้เดี๋ยวเราใส่แพ็กเกจไปให้นะคะ เราจะหาแพ็กเกจใส่ไปให้เนาะ แล้วก็อันนี้เป็นบันนะคะ เป็นบันมือสองนะ อันนี้มีตำหนินะคะ ต่อมาเป็นแก้วกาแฟ Hello Kitty นะคะ ตัวนี้น่ารักมาก อันนี้เป็นขนมปังคาเฟ่ดีเอ็นนะคะ ชิ้นใหญ่นะ ต่อมาเป็นโดนัทวัวนะคะ สีแบบเคลือบมุกด้วยนะคะ ต่อมาเป็นราคา 60 บาทนะคะ ชิ้นแรกจะเป็นเลมอนไอบูมนะ หายากมากๆ เหมือนมีผลิตออกมาแค่รอบเดียวเองอะ พวกผลไม้อันเนี้ย ก็จะเป็นเลมอนองุ่นแล้วก็แอปเปิลนะหายากนะทุกคนแนะนำ แล้วก็ต่อมานะคะนี้จะเป็นหัวใจของไอบูมนะคะ ต่อมาตัวนี้จะเป็นบันปลาหมึกนะคะ มีแบบดินเบาปั้นตรงนี้ด้วย ไม่มีตำหนินะคะ มือหนึ่งเลย แล้วก็อันนี้เป็นไดโนเสาร์ยักษ์นะคะ ชิ้นใหญ่มาก เป็นสีเขียวแบบกลิ่นเลมอนนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นไดโนเสาร์มินินะคะ แบรนด์เดียวกันกับตัวเมื่อกี้เลยนะ อันนี้เป็นสีนีออนเรืองแสงนะคะ แบบตอนกลางคืนมันจะเรืองแสงนะทุกคน ต่อมานี้เป็นคูมามงนะคะ ต่อมานี้เป็นปังแผ่นไอบูมนะคะ รุ่นเก่า ปังแผ่นเมลอน ต่อมานี้เป็นพีทไฮยารุนะคะ ต่อมาน้องจะเป็นเฟรนช์ฟรายน้องแมวนะอันนี้ แล้วก็ต่อมานะคะจะเป็นเฟรนช์ฟรายของแบรนด์ Ginger Bell นะคะ ตัวนี้เนื้อดีมาก เนี่ยให้ดูเนื้อ ต่อมานะคะนี้น้องเป็นแทงเกอร์ไอบูมนะคะ มีของครบเลยนะทุกคน โอ๊ยบอเชนน้องทำไมติดอยู่แบบนี้ แล้วก็ต่อมาเป็นไอติมแบร์สคูนี้แรงมาก ตำหนิโหดไปหน่อย ต่อมานะคะราคา 70 บาทนะ ชิ้นแรกจะเป็นอาโอยาม่าโตเกียวนะคะ เป็น Big Tip Royal Soft นะ มี2สีนะคะ เป็นสีองุ่นแล้วก็สีเมลอน เขียวกับม่วงนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นน้องแมวโจอี้นะคะ หน้าตาน่ารักมาก เนื้อดื้อมากและกลิ่นหอมมากนะคะ ต่อมาจะเป็นตัวนี้นะคะ นี่เลย แมวมัชเมลโล่นะคะ ของพุนิมารุอันนี้น่ารัก แล้วก็กลิ่นหอมมาก แบบหอมเลยอะหอมติดมืออะทุกคน เนื้อฟินมากนะคะ ต่อมาเป็นขนมปังคู่ไอบูมนะคะ ต่อมานะคะ ราคา 75 บาทนะคะ นี้เป็นแพนเค้กน้องแมวนะคะ สีช็อกนะ ใครสนใจแบบรีบเก็บเลยนะคะ แล้วก็ต่อมานี้เป็นโคอาล่านะคะ ตำหนิมาจากโรงงานนะคะ แพ็กเกจแบบกริบมากเลยนะ เนื้อดื้อมาก น่ารักด้วย ต่อมานะคะเป็นอัลปาก้านะของ Thai Box Shop กับฟูยุนะคะ ตำหนิเป็นรอยแคกแบบเล็กๆนะคะ แพ็กเกจยังไม่เคยเปิดนะทุกคน มันเป็นตำหนิมาจากโรงงานนะคะ ต่อมาเป็นไอติมเพนกวินนะคะ ของพุนิมารุนะ แล้วก็อันนี้เป็นขวดนมนะคะ มือหนึ่งไม่มีตำหนินะคะ เป็นของคิวตี้นะคะ แล้วก็ต่อมานี้จะเป็น กระป๋องอาหารกระป๋องนะคะ เป็นของไอบูม น้องเป็นกะทินะคะ ต่อมานะคะเป็นราคา 80 บาทนะคะ ชิ้นแรกจะเป็น Snowy นะคะ นี้เป็นรุ่น limited เลยนะ รุ่นคริสต์มาสนะคะ หายากมากเลยตอนเนี้ย เป็นเกี๊ยมสีม่วงนะคะ ต่อมาจะเป็นตัวนี้นะคะ เป็นนกฮูก เป็นแพ็กเกจนะทุกคน น้องจะมีอะคริลิกแท็กเป็นรูปนกฮูกแบบนี้น่ารักมาก ตำหนิประมาณนี้นะคะ อันนี้เนื้อดีมากอะกลิ่นหอมด้วย แล้วก็ต่อมาจะเป็น ไอติมบาสกินนะคะ ชิ้นต่อมาจะเป็นขนมปังบ้านนะคะของ iBloom ชิ้นใหญ่มากๆ เนื้อมันดื้อมากนะคะ ต่อมาเป็นราคา 85 บาทนะคะ ชิ้นแรกจะเป็น Peach iBloom นะ อันนี้เป็นรุ่นล่าสุดเลยนะคะ แล้วก็ยังไม่มีวี่แววว่า iBloom มันจะผลิตพีชออกมาอีกเลย ตำหนิจะประมาณนี้นะคะ ขอดูเพิ่มเติมได้นะ มีของครบนะคะ แต่ว่าแพ็กเกจไม่ใช่ original นะทุกคน แล้วก็ต่อมาจะเป็นสีชมพูนะคะ อันนี้สีสวยมาก ต่อมานะคะเป็นราคา 90 บาทนะคะ ชิ้นแรกจะเป็นคากิโกรินะคะ เป็นน้ำแข็งใส แบรนด์ชวานะคะ สีรุ้งด้วย ต่อมาจะเป็นหมูนะคะ ของพุนิมารุอันนี้น่ารักมากนะทุกคน มีของครบนะคะ ต่อมาจะเป็นโดรายากิไอบูมนะคะ อันนี้ขออนุญาตไม่แกะเนาะ ขอดูตำหนิเพิ่มเติมได้นะคะ เราแบบไม่อยากแกะกล่องน้องบ่อยนะคะ เดี๋ยวมันจะ พังยับเยินเนาะ แล้วก็ต่อมาจะเป็นหนูแฮมสเตอร์นะคะ นี่เป็นสีเทานะ มีถุงหุ้มมีแบบอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ว่าไม่มีใบคอลเลกชันนะ ต่อมาจะเป็นนกนะคะ นี่เลย เนื้อดีนะคะ แล้วก็ชิ้นใหญ่มาก ต่อมานะคะเป็นราคา 120 บาทนะ ชิ้นแรกจะเป็นขนมปังยาวนะคะ เป็นปากกาของ iBloom นะหมึกปากกาเป็นสีดำนะคะ ยังเขียนได้อยู่นะ แล้วก็ต่อมานี้จะเป็นแฮมสเตอร์นะคะ สภาพก็จะโอเคกว่าราคา 90 บาทนะ ประมาณนี้มี 2 สีนะคะ ต่อมาเป็นราคา 130 บาทนะคะ ชิ้นแรกจะเป็นกล้วยของ iBloom นะคะ เป็นแพ็กเกจ original เลยนะ มีลายเส้น iBloom ด้วยนะคะ ต่อมาเป็น Peach iBloom รุ่นเก่านะคะ อันนี้หายากสุดๆเลย ต่อมาเป็น English Bread นะคะ นี่เป็นสีช็อกเลย สีช็อกคือแรมากนะคะ ของครบนะคะ แล้วก็ต่อมาเป็นเค้ก iBloom นะคะ เป็นสีสตรอเบอรี่ด้วย สีนี้แรสุดเลยนะคะ ในบรรดา3สีเนาะ มีลายเส้นนะคะ ของมีตามนี้เลยนะ เนื้อดีมากนะคะ ราคานี้หาแบบไม่ได้แล้วนะ ต่อมาเป็นโลนะคะของ iBloom เหมือนกัน นี่ สโลนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นสตรอเบอรี่ dip สตรอเบอรี่นะคะ ของ Cafe DN นะทุกคนนี้เป็นแท็กรุ่นเก่าเลยนะคะ แพ็กเกจ original ด้วย ต่อมาเป็นราคา 150 บาทนะคะ ชิ้นแรกก็จะเป็นตุ๊กตานำโชคนะคะ เครื่องรางใช่ไหม เป็นของจีนนะคะ อันนี้ลายเส้นเป็นไทยบัคช็อปนะ ชิ้นใหญ่มาก อันนี้มีแค่ตัวนะคะ ไม่มีกล่องนะ ต่อมาจะเป็นบ้านนะคะ ของ iBloom นะคะ ทุกคนนี้รุ่นใหม่นะ แบบราคามือหนึ่งแรงมากเลยนะคะ เป็นสีช็อกโกมิ้นท์นะ ตำหนิเยอะนะคะ ขอดูเพิ่มเติมได้ มีของครบนะคะตัวนี้ แล้วก็ต่อมาตัวนี้จะเป็นเม่นนะคะ ของ iBloom เป็นงานกล่อง iBloom เหมือนกัน นี่เลย ดุกดิกมากเลยนะตัวเนี้ย นี่นะคะทุกคน รอบนี้ก็ราคาแบบกรุบกริบเหมือนเดิมนะคะ ราคาน่ารักเหมือนเดิมเลย แล้วก็สกุชี่น่ารักมากด้วย ใครสนใจชิ้นไหนแคปรูปมาสอบถามได้เลยนะคะ พร้อมส่งนะคะ ส่งของทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เลยนะคะ สนใจชิ้นไหนสั่งได้เลยนะ สอบถามก่อนก็ได้นะคะ